ทุกคนครับสำหรับ SUM อย่างเซียน EP 3 ครับ สมมุติครับมีข้อมูลในชีต Jan Feb March April ในชีต Summary อยากได้ผลลัพธ์แบบนี้ทุกคนครับ 1 2 3อ๋อ ก็คือนำเอาอะไรครับ ผลรวมของตัวเลขในแต่ละชีตมาแปะไว้แบบนี้เลยครับทุกคนครับ แล้วก็ผลรวมทั้งหมดด้วยทุกคน ผมสามารถคลิกปุ่มเคลียร์ได้แบบนี้นะทุกคนครับ หรือผมจะไปเพิ่มชีตมาแบบนี้ก็ได้ทุกคนครับ ผมขอตรงนี้เป็น May และผมขอลบแถวๆนี้ออกไปนี่ครับ ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ชีตแล้วครับ 5 ชีต ผมคลิกไปที่ Summary และผมคลิกปุ่ม SUM 1 2 3 นั่นแหละครับทุกคนครับ ทุกอย่างอัตโนมัติ และก็ประเด็นสำคัญก็คือไม่ติดสูตรครับทุกคนครับ นี่คือ SUM อย่างเซียน EP 3 ในส่วนของขั้นตอนวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้น ทุกคนติดตามผมมาได้เลยครับ เอาละครับทุกคนครับ step แรกผมคลิกไปที่ไฟล์ แล้วก็เลือกคำสั่ง Save As เลือกตรงนี้เป็นคำว่า Excel Macro Enable Workbook แล้วคลิกปุ่ม Save step ต่อไปครับผมคลิกไปที่ชีต April แล้วคลิกไปที่ปุ่มเพิ่มชีตครับตรงนี้ครับ New Sheet แล้วชีตตรงนี้ผมดับเบิลคลิกเข้าไปเปลี่ยนเป็นคำว่า Summary แล้วกันทุกคนครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิต หลังจากนั้นผมคลิกไปที่ Developer Insert ผมเล็งไปที่ Button ตรงนี้แล้วกันทุกคนครับ และผมก็แปะลงไปแถวๆนี้เนาะ หลังจากนั้นผมขอคลิกปุ่มโอเคไปก่อน จากนั้นผมขอซูม Worksheet อย่างนี้แล้วกันทุกคนครับ แล้วผมขอเปลี่ยนตรงนี้เป็นคำว่า sum โอเค ต่อไปครับผมขอคลิกขวา Copy แล้วตรงนี้ขอวางลงไป แล้วใส่เป็นคำว่า clear โอเคครับ เรียบร้อยตกลงตอนนี้ผมเตรียมปุ่มไว้ 2 ปุ่มทุกคนครับ หลังจากนี้ห้ามกระพริบตาครับทุกคนครับ ผมคลิกไปที่ปุ่ม sum คลิกขวานะครับ แล้วเลือกคำว่า assign macro หลังจากนั้นผมคลิกปุ่ม new แล้วทุกคนครับตรงนี้ผมจะพาทุกคนไปเขียนคำสั่งกันเลยทุกคนครับ พิมพ์ว่า range a1 ตามนั้นเลยทุกคนครับ ตัวเล็กก็ได้ตัวใหญ่ก็ได้ไม่มีผลกับชีวิตตรงนั้นครับ dot value เท่ากับ sheet name โอเค ต่อไปครับ enter ลงมา range b1 อันนี้ผมขอ copy แล้วกันทุกคนครับ Ctrl C แล้วก็วางลงไป ขอเป็นอะไรต่อครับ b1 ขอเป็นคำว่า sum of amount อ่ะ ผมก็มานั่งปรับใช่ไหมครับทุกคนครับ sum of amount ผมย่อว่า amt แล้วกันครับ หลังจากนั้นผมลองทดสอบรันดูนะครับ 1 2 3 นั่นแหละครับทุกคนครับที่เหลือผมก็อาจจะปรับแต่งตรงนี้ด้วยมือของผมเองก็ได้ทุกคนครับ หลังจากนั้นผมจะเอาชื่อ worksheet มาแปะไว้ตรงนี้ ผมก็คลิกไปที่ Visual Basic เขาได้ทุกคนครับ แล้วตรงนี้ผมก็ใช้คำสั่ง for เข้ามาเลย for อะไรดีทุกคนครับ for i เท่ากับ 1 1 to อะไรดีทุกคนครับ 1 to sheet count ใช่ไหมครับ sheet count หมายถึงว่าจำนวนชีตทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้ แต่ถ้าเรานับอย่างนี้หมายถึงว่านับเอารวมเอา summary ไปด้วย ผมไม่อยากได้ชีต summary ที่อยู่ขวามือสุด ผมทำอย่างไรดีครับทุกคนครับ แน่นอนผมก็คลิกลงไปก็ลบ1นั่นเองทุกคนครับ แล้วก็ next i ตกลงตอนนี้เป้าหมายผมอยากได้ชื่อ worksheet ทุกคนครับ ผมก็น่าจะพอไปต่อได้แล้ว ผมใช้ object ที่ชื่อ cell เติม s แล้วกัน Row index เริ่มต้นที่ row ที่ 2 แต่ i เริ่มต้นที่ 1 ผมก็ใส่ว่า i บวก 1 ก็จบข่าวทุกคนครับ อยู่ในคอลัมน์ที่ 1 ก็ใส่เลข 1 ครับ ปิดวงเล็บ dot อะไรครับ dot value เท่ากับอะไรทุกคนครับ sheet sheet อะไรทุกคน sheet i dot อะไรครับ dot name นั่นเองทุกคนครับ ค่อยๆ ตั้งข้อสังเกตครับทุกคนครับ หลังจากนั้นผมขอลองกด F8 ไปเรื่อยๆครับ F8 ครั้งที่ 1 2 3 4 5 6 สังเกตนะครับวนลูปแล้วตอนนี้ครับ ผม F8 ไปเรื่อยๆทุกคนครับ จบข่าว หลังจากที่ผมจบตรงนี้แล้วก่อน M sub ผมอยากได้คำว่า total ที่แปลว่าผลรวมด้วย บวกไปอีก 2 ใช่ไหมครับ นี่คือจบตรงนี้บวกไปอีก 2 ตกลงจบ next ตรงนี้ผมก็ใส่เข้าไปต่อว่าอะไรครับ sale sale อะไรครับทุกคนครับ i บวกอะไรครับ 2 ใช่ไหมครับ คอลัมน์ที่ 1 แล้วใส่คำว่า dot อะไรครับ value เท่ากับอะไรครับ total ผลรวมเรียบร้อย หลังจากนั้นผมขอ reset ตรงนี้ก่อน แล้วผมขอเลือก A B ตรงนี้แล้ว delete และผมคลิกไปที่ Visual Basic แล้วผมตั้งข้อสังเกตตรงนี้อีกครั้งทุกคนครับ ผม F8 ครั้งที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 วนลูปไปเรื่อยๆ ทุกคนครับ จบข่าวตรงตอนนี้ได้ชื่อ Worksheet เสร็จแล้วทุกคนครับ ต่อไปผลรวมก็คือตัวเลขของอะไรครับ ยอดขายในแต่ละชีตทุกคนทำได้อย่างไรครับ เยี่ยมมาก Visual Basic อีกครั้งทุกคนครับ ผมก็อยู่ในนี้เลยทุกคน นั่นก็คืออะไรครับ x เท่ากับอะไรครับ Excel dot อะไรทุกคน dot worksheet function ทุกคนครับ อยากได้ผลรวมก็ใส่เป็น sum เราต้องการ reference ไปที่ไหนครับชีตต่างๆ ก็คือชีตอะไรครับทุกคน sheet i dot อ้างอิงไปว่าอะไรทุกคนครับ dot อะไรครับ dot range ซึ่งอยู่ในคอลัมน์ไหนทุกคนครับ คอลัมน์ B ผมก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยก็ได้ ตั้งข้อสังเกตทุกคนครับ หลังจากนั้นผมปิดตรงนี้ไปเลย ต่อไปครับผมเอา x นี้มาใส่ที่ไหนทุกคนครับ เยี่ยมมากครับคอลัมน์ที่ 2 ผมก็ก๊อปตรงนี้มาเลยทุกคน Ctrl C แล้ว Enter วางลงไป ตรงนี้ผมก็ใส่ไปเลยครับ คอลัมน์ที่ 2 จบข่าว คอลัมน์ที่ 2 เท่ากับอะไรครับ ตัวแปร x ที่รับเข้ามานั่นก็คือผลรวมทุกคนครับ เสร็จเรียบร้อย ผมลองรันแบบเร็วๆเลย 1 2 3 เห็นไหมครับทุกคนครับ ทุกอย่างก็จะอัตโนมัติถูกต้องตรงกันทุกประการลองไปเช็คดูครับ Jan 15ไหมครับ 15 ทุกคนครับ Feb เท่าไหร่ครับดูสิครับ 19 ทุกอย่างอัตโนมัติทุกคนครับ ผมกลับมาที่ตรงนี้ Visual Basic แล้วผลรวมทั้งหมดล่ะทุกคน เอาละที่เหลือผมก็สมมุติตัวแปรขึ้นมาว่า y ก็ได้ y เท่ากับอะไรดีทุกคนครับ y บวก x แล้วที่เหลือผมก็วิ่งมาตรงนี้ต่อทุกคน ผม copy บรรทัดนี้มา แปะลงไปแบบนี้แล้วคอลัมน์ที่ 2 ตรงนี้มาจากอะไรทุกคนครับ เท่ากับตัวแปร y นั่นเองทุกคนครับ แล้วที่เหลือทุกคนค่อยๆตั้งข้อสังเกต 1 2 3 เสร็จเรียบร้อย ถ้าเกิดว่าผมสงสัยผมทำอย่างไรครับ ให้ผมลากคลุม ABC ตรงนี้ลบไปแล้ว Visual Basic หลังจากนั้นผมกลับมาที่นี่ครับทุกคนครับ หลัง sub ผม F8 ครั้งที่ 1 F8 ไปเรื่อยๆครับ ตั้งข้อสังเกตจากการ F8 แล้วทุกคนก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวแปร y ตอนนี้เก็บค่าเท่าไหร่ เห็นไหมครับ ก็คือผลรวมสะสมนั่นเอง บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ผลรวมสะสมได้เท่าไหร่ทั้งหมดนั่นก็คืออะไรครับ ไปอยู่ในคอลัมน์ที่ 2 นั่นเอง ผมขอ run ตรงนี้ 1 2 3 เสร็จเรียบร้อยทุกคนครับ นี่คือประเด็นหลักๆที่น่าสนใจ ส่วนที่เหลือผมก็ลองผิดลองถูกลองตั้งข้อสังเกต หรือไปบันทึกมาโครอยากได้อะไรเพิ่มเติม ในส่วนของปุ่มไหนต่อทุกคนครับ ปุ่มเคลียร์ผมอาจจะมาสร้าง sub เพิ่มก็ได้ทุกคน sub อะไรครับ sub my clear โอเค cell แล้วก็ dot clear เลยทุกคนครับ นี่คือใช้คำสั่งแบบง่ายๆเลยทุกคน และผมเลือกแถวนี้ ผมคลิกปุ่ม run เห็นไหมครับ ทุกอย่างตอนนี้ก็จะอัตโนมัติแล้วครับนะฮะทุกคนครับ และผมก็คลิกขวาตรงนี้ด้วยครับ assign macro my clear โอเค เรียบร้อยคลิกลงไป คลิกลงไป ได้เรื่องได้ราว ทุกคนอย่าลืมนะครับ ทุกอย่างต้องมีการตั้งข้อสังเกตมีเหตุมีผลและก็อะไรครับ ค่อยๆ F8 ค่อยๆ F8 ขอให้ทุกคนสนุกมีความสุขกับการเรียนรู้มากๆครับ เติมเต็มตรงประเด็นต่อยอดได้ชัวร์ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม